สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ ก่อนอื่น Merry Christmas and Happy New Year นะครับ ในปี 2569 นี้ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุข มีความ สมหวัง อยากได้สิ่งใดสมพรปรารถนานะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ตลอดปีตลอดไป 2569 นะครับ ก็ ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขออวยพรทุกคนให้มีความสุขทั่วหน้ากันครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อในปลายเดือน ธันวาคม เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาถึงวันที่ 31 ธันวาคม วันที่ 31 ธันวาคมเป็นวันสุดท้าย แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ ปีใหม่นะครับ ใกล้ๆปีใหม่เนี่ยก็คือมกราคมปี 2569 เป็น EP ที่ 2 นะครับ EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้วดาว 3 ดวง ทีนี้เหลือดาว 3 ดวงที่เหลือก็คืออังคารศุกร์และพุธเรียงตามลำดับต่อจาก EP ที่ 1 เนาะ เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์จุดกำเนิดตนุราศีสิงห์ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีสิงห์ตรงนี้นะครับทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนตามจริงเราพูดไปแล้วนะใน EP ที่แล้ว แต่อยากพูดเสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงให้เรารู้ว่าโอเคดาวประจำตัวอยู่ตรงนี้ ดาวประจำตัวเนี่ยนะครับคือดาวอาทิตย์ขณะนี้โคจรอยู่ในเรือนอรินะครับในราศีมังกร อย่าตกใจเพราะว่ามันก็อาจจะว่าเปิดมาก็เสียเลย คืออย่างนี้ครับ มันไม่ได้เสียมากมายและอีกอย่างหนึ่งคือ ดาวอาทิตย์จะโคจรทุก คือคำว่าเดือนมกราครับ มกราคือราศีมังกร มกราใช่ไหมครับ ดังนั้นอาทิตย์เป็นตัวบอกเดือน เดือนนี้เดือนอะไรเอ่ยแต่ไม่ได้หมายถึงว่าตามปฏิทินนะครับแต่หมายความว่าดาวอาทิตย์เนี่ยจะเดินกลางเดือนถึงกลางเดือนเช่น กลางเดือนเมษายนคือสงกรานต์เริ่มต้นตั้งแต่วันที่13เมษายนนะครับเห็นไหมบางทีมาช้ามาเร็วเกินไป13เมษายน ถึง14พฤษภา ก็อยู่ในราศีเมษพอ14พฤษภาถึง15มิถุนายนนะครับก็อยู่ในราศีมิถุนอย่างเงี้ย ก็ ไม่ใช่อยู่ในราศีพฤษภนะครับดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่า เนี่ย เป็นตัวบอกเดือนแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป๊ะตามปฏิทินนะครับเอาเป็นว่าผู้ที่เกิดเดือนไหนก็ตามให้ดูดาวอาทิตย์นะครับในพื้นดวงคือมันดูง่ายว่า แต่อย่ามาปนกันนะในทางอย่างผมเกิดเดือนมิถุนายนนะครับแต่ในดวงผมเองจริงๆอ่ะดาวอาทิตย์จะอยู่ในราศีพฤษภไม่ใช่อยู่ในราศีมิถุนนะครับผมไม่ได้เป็นราชาโชคเนาะแต่ผมได้ตำแหน่งอุจจาวิราชขอโทษอุจจาพิมุขนะครับ ได้ตำแหน่งเหมือนกันแต่ไม่ได้ตำแหน่ง ราชาโชคแล้วผมเสียดายที่มันขาดราชาโชคไปตัวหนึ่งพอดีแต่ก็อย่างว่าแหละดวงก็คือดวงเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้นะครับต้องให้เข้าใจว่าเนี่ย ผมเกิดยังไม่ถึงกลางเดือนดังนั้นจึงทำให้ผมยังอยู่ที่ในราศีพฤษภไม่ใช่ราศีมิถุนเห็นไหมครับเนี่ยดูง่ายๆแบบนี้ดังนั้นเนี่ยอาทิตย์เนี่ยอยู่ในราศี มังกรคือเดือนมกราดังนั้นเมื่อกลางเดือนไปแล้วอะ ดาวที่จะตกอริทุกปี แต่โชคดีที่มัน เลย เขาดาวปีใหม่มาแล้ว นี่คือข้อดีแต่ข้อเสียก็คือเดือนแรกเลยนะจ๊ะที่คุณจะต้องเจอในปีทุกหมายถึงว่าปีใหม่ทุกปีอ่ะอย่างเช่นปีนี้ปี68แต่ว่าคุณจะต้องไปเจอปี69ในช่วงเดือนแรกก็คือมกราเลยแต่หลังจากเขาดาวไปแล้วครึ่งเดือนก็ถือว่ายังดีอย่างน้อยก็ยังดีที่มันไม่ใช่เขาดาวใช่ไหมครับมันผ่านเขาดาวไปแล้วมันถึงมีปัญหาแต่ปัญหาเนี้ยไม่ได้ใหญ่มากอย่ากลัวครับเพราะอะไรเพราะมีมาตรฐานรองรับก็คือตำแหน่งจุลจักรนะครับอาทิตย์อยู่ในราศีอริเนี่ยจะมีตำแหน่งคือจุลจักรอาทิตย์อยู่ในราศีมังกรคือจุลจักรหมายความว่าอะไรจุลแปลว่าจุดจักรเนี่ยแปลว่าการวิ่งเต้นดังนั้นจุลจักรแปลว่าการวิ่งเต้นแบบเบาๆเบาๆนะครับไม่เหมือนมหาจักรที่อยู่ในราศีกรกฎคนที่เกิดกลางเดือน กรกฎาถึงกลางเดือนสิงหานั่นน่ะคือผู้ที่เกิด ราศีกรกฎคือผู้ที่มีอาทิตย์เป็นมหาจักรนะครับคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นคนหยิ่งอีโก้สุดๆไปเลยแต่คนที่เกิดเดือนมกราคมเนี่ยกลับเป็นคนที่ซอฟต์ลง เพราะอะไรครับเพราะว่าคนที่เกิดในราศีกรกฎคือคนที่เกิดในช่วง ฤดูฝน ฤดูฝนเนี่ยฝนฟ้าคะนองฝนตกแล้วก็ก่อนที่จะได้อะไรฝนต้องตกก่อนก็คือเพศภัยต้องมาก่อนแต่คนราศีมังกรเนี่ยแค่ฝ่าฟันความว่าแสงแดดมันน้อยเพราะมันเป็นฤดูหนาวนะครับดังนั้นเนี่ยคุณเกิดหมายถึงว่าคนคนนี้เกิดในฤดูหนาวแต่คนคนนั้นเกิดฤดูฝนมันต่างกันฝนเนี่ยหมายถึงเปียกก็คือเพศภัยแต่ฤดูหนาวเนี่ยเป็นฤดูที่พระอาทิตย์อับแสงก็หมายความว่าก็ยังมีความวิ่งเต้นอยู่บ้างแต่วิ่งเต้นน้อยไม่ได้มากเท่าไหร่ไม่เหมือน2อันนี้ ที่จะค่อนข้างจะดีหน่อยนะครับถึงดาวอาทิตย์เป็นนิจก็ตามแต่ว่าเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนถ้าอยู่ในราศีเมษเนี่ยจะเป็นคนรุนแรงจะเป็นคนที่แบบอันเนี้ยโชคเข้าข้างเขาเขาจะรุนแรงเขาจะวีนเขาจะอะไรก็มีคนสนใจเขาอยู่ดีดังนั้นเนี่ยเขาจะมีอำนาจเหนือคนอื่นหน่อยเพราะอาทิตย์เด่นมากก็คือเป็นอุดนั่นเองแม่ผมเนี่ยเกิดอาทิตย์เป็นอุดเนี่ยอยู่ในตำแหน่งราศีเมษนี่แหละนะครับ ก็จะเป็นคนที่โชคดีมีชื่อเสียงมีคนรู้จักเยอะนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปอ่ะไม่ได้หมายถึงว่ามันจะดีเสมอไปเพราะบางทีมันเด่นแต่เป็นภพเสียก็มีนะในบางคนนะครับ อย่างถ้าสมมติผมเกิดราศีพฤษภใช่ไหม ถ้าผมเกิดอาทิตย์อยู่ในราศีเมษอ่ะ แปลว่าผมอยู่ในเรือนวินาศนะอาทิตย์เป็นอุดในเรือนวินาศดังนั้นไม่ได้จะดีนะมันถือว่ามีดีมีเสียนะครับดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าแล้วแต่คนเกิดราศีใดแล้วดาวมันไปได้ตำแหน่งไหนมันก็คละกันไปอ่ะนะครับโอเคนอกเรื่องไปมากทีนี้กลับมาอาทิตย์เป็น จุลจักรในเรือนอริแปลว่าอะไรจุลจักรแปลว่าวิ่งเต้นแก้ไขแล้วอริก็แปลว่าปัญหาดังนั้นเนี่ยมันแก้กันแล้วว่าคนราศีสิงห์ไม่ได้ทุกข์ได้ร้อนมากเกินไปสำหรับที่อาทิตย์อยู่ในราศีอริ1เดือนนั้นนะครับก็คือกลางเดือน14 มกราถึง 15 กุมภาพันธ์โดยประมาณนะครับทุกปีก็ไม่ได้จะร้ายแรงอะไรเราลองสังเกตดูจดสถิติเลยครับว่า เนี่ยตั้งแต่ปี69เป็นต้นไปเนี่ยที่ดาวอาทิตย์วันที่14มกราถึง15กุมภาพันธ์เนี่ยอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วคุณมารอดูปี70ปี71 72ไปเรื่อยๆแล้วเราจะรู้เลยแพทเทิร์นว่าอ๋อมันจะเกิดประมาณนี้ประมาณนี้แต่มันจะไม่เหมือนกันทุกครั้งนะครับเพราะอะไรเพราะอาทิตย์ตกอริก็จริงทุกครั้งก็จริง ภพเดียวกันก็จริงแต่ปัญหาจะมาไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่ละปีดาวจะโคจรเนี่ยคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวเช่นปีนี้จะมีดาวอังคารเข้ามาร่วมในเดือนอริดังนั้นเนี่ยผลจะต้องต่างจากทุกปีแต่บางปีอังคารจะไม่มานะครับอังคารจะลังท้ายหรืออยู่ข้างหน้าก็ได้แต่เอาเป็นว่าอาทิตย์ พุธศุกร์เนี่ยค่อนข้างจะมาเรียงตัวกันอยู่ในเรือนอริบ่อยนะครับดังนั้นและบางเดือนนะอาจจะยังไม่เข้าเพราะดาวศุกร์ถอยดาวพุธถอยก็ได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน 100% ดังนั้นเนี่ยแปลว่าในทุกๆปีจะมีปัญหาเหมือนกันหมดก็คือกลางเดือนมกราถึงกลางกุมภาแต่ไม่ได้แปลว่าเรื่องจะมาเหมือนกันเป๊ะไม่ใช่ว่าเรื่องจะเกิดขึ้นทุกครั้งเป๊ะ แต่ทุกอย่างมันจะมีความเป็นไปของมันเองตามวัฏจักรธรรมชาตินะครับให้เรารู้ไว้ว่าโอเคเป็นเดือนที่มีปัญหานะแต่ปัญหาแต่ละปีไม่เท่ากันและบางปีดาวราหูจะลงมาในปี70ดังนั้นเนี่ยปี70เนี่ยเป็นปีที่จะต้องระวังหน่อยเพราะว่ามันจะมีดาว เสาร์ขอโทษครับดาวราหูเนี่ยเข้ามาเมื่อดาวอาทิตย์มาต้องเนี่ยก็จะมีปัญหาแรงเลยครับแต่ยังไม่พยากรณ์ว่าแปลว่าอะไรแต่แค่ระมัดระวังไว้ว่าปี70เนี่ยเป็นปีที่ดาวราหูจะลงมาพอเวลาอาทิตย์มาต้องเนี่ย7071โดยประมาณเนี่ยนะครับแล้วก็72โดยประมาณมันจะมีอยู่3ปีนี่แหละที่เราจะต้องมาระวัง ไม่ใช่นะ70อาจจะยังไม่เจอเพราะว่าดาวอาทิตย์ไปแล้ว หรืออาจจะยังอยู่ก็ได้ถ้าโชคร้ายหน่อยจะเจอ3รอบแต่ถ้าโชคดีหน่อยจะเจอแค่2รอบนะครับคือดาวราหูลงมาเรือนอริเป็นมหาจักรแล้วดาวอาทิตย์มาต้องเป็นจุลจักรด้วยนะครับก็จะวุ่นวายละทีนี้นะครับแต่เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งกลัวเพราะเอาตรงนี้ให้รอดก่อนนะครับ ทีนี้ คือมันอาจจะไม่มีปัญหาอะไรก็ได้เพราะผมมันเคยเจออาทิตย์เจอราหูเนี่ยมันก็ ผมกลัวมากเลยแต่ปรากฏว่าไม่เกิดอะไรขึ้นเลยคือแบบ ชิลๆธรรมดาธรรมดานะครับอะไรประมาณนี้เลย ไม่ได้แบบเกิดเรื่องแม้แต่นิดเดียวแต่มันอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันไม่ได้ตกใจมากมันไม่ได้เกิดเรื่องใหญ่มากนั่นแหละประมาณนั้นโอเคเนาะให้เข้าใจประมาณนี้ก่อนอันนี้คือความเป็นตัวตนของเราที่ต้องเจอตลอดปีตลอดไปทั้งชาตินี้นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อที่ดาวรายเดือน EP ที่2กันนะครับในเดือนมกราเริ่มต้นกันที่ดาวอังคารดวงแรกเข้าสู่ราศีมังกรวันที่15มกราคม69เสิร์ชดาวอังคารเสิร์ชจากเรือนปุตตะเข้าสู่เรือนอริในราศีมังกรเนาะ จำไว้เลยว่าเดือนมกรากลางเดือนไปแล้วดาวทุกดวงจะชุมนุมกันในราศีอรินั่นเอง ดาวอังคารเข้าสู่เรือนอริในปีนี้ซึ่งบางปีไม่มีนะ อังคารเป็นอุดและมหาอุดคำว่าอุดและมหาอุดแปลว่าอะไร อุดหรือมหาอุดแปลว่าสูงส่งสูงสุด เด่นสง่าดังนั้นคนที่ได้ดาวอุดในพื้นดวงชะตาอย่างน้อยต้องมี1ดวงแต่มีมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าเหนื่อยจัด ผมมี1ดวงพอดีนะครับผมได้สอบเป็นอุดเนาะดังนั้นใครที่ได้ดาวเป็นอุดเนี่ยจะถือว่าดีมีวาสนามีบารมีแต่ดาวอุดนี้ระวังจะไปเบียดเบียนกับดาวอาทิตย์อย่างเงี้ยครับอังคารกับอาทิตย์เจอกันเป็นดาวคู่แตกหักนะ และหมายถึงอุบัติเหตุด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ตามจริงอ่ะผมไม่ได้ทายราศีอื่นเลยอ่ะแต่ว่าคือมันนึกไม่ทันแต่เอาเป็นว่าระวังเรื่องของอุบัติเหตุการปะทะแล้วก็การแตกแยกนะครับระมัดระวังเอาไว้ด้วยเนาะ มีถึงตรงจุดนี้แหละจบแล้วนะครับอาทิตย์ก็คือกลางเดือนนี่แหละก็จบแล้ว ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวอาทิตย์ย้ายออกไปเนี่ย อังคารก็ตามไม่ทันละก็หมดละนะครับเอาเป็นว่าดาว อังคารเนี่ยอยู่ในราศีอริเนี่ยจะหมายถึง การกระทำหรือพฤติกรรมเพราะอังคารเนี่ยหมายถึง action นะครับก็หมายความว่าระวังเรื่องของการกระทำและพฤติกรรมของเราเนี่ยอาจจะไปขัดแย้งอะไรบางอย่างอริขัดแย้งกับคนบางคนทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นได้ถามว่าขัดแย้งยังไงอังคารมาจากเจ้าเรือนสุภะกับเจ้าเรือนพันธุสุภะอริ มันจะขัดแย้งกับผู้ใหญ่ นะครับขัดแย้งกับผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าคือพูดง่ายๆว่าเราอย่าไปต่อกรกับผู้ใหญ่หัวหน้าเด็ดขาดนะเพราะราศีสิงห์อาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยแน่ fighting เต็มที่คือหมายถึงว่าฉันคือผู้มีอำนาจบางคนเนี่ยพอรู้ดวงชะตาแล้วเหลิงมากเลย เหมือนบางคนเนี่ยรู้ว่าตัวเองเป็นมีนเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเนี่ยมีคุณธรรมสูงส่งตามจริงมันไม่ใช่ แล้วก็บางคนเนี่ยรู้ว่าตัวเองเป็นสิงห์เนี่ยโอ้ยฉันมีอำนาจในตัวสูงสุดฉันเป็นผู้นำฉันจะเด่นฉันจะดังฉันจะฟาดฉันจะฟันกับทุกคนให้ ตุยกันไปข้างคือต้องบอกไว้ว่าบางคนเนี่ยใช้โหราศาสตร์เป็นเครื่องมือผิดนะครับใช้ผิด คุณอย่าใช้โหราศาสตร์เป็นเครื่องมือนะครับ มันไม่มีประโยชน์อะไรที่คุณจะไปทำในสิ่งพวกนั้น ไม่รู้ตอนแรกก็ไม่เกิดเรื่องแต่พอรู้ไปทำเปลี่ยนนิสัย กลายเป็นว่ายึดติดตำรายึดติดทุกอย่างคือดวงชะตาเนี่ยผมบอกเลยนะ บางคนเนี่ยเสพเขาว่าแม่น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 มากเกินไปตามจริงอ่ะ แม่นแล้วไงแต่เราทำ พฤติกรรมอ่ะมันไม่สอดคล้องมันไม่เหมาะสมอ่ะมันก็ไม่ work นะครับผมบอกเลยนะมันไม่ work ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการที่เราอ่ะ ใช้ จุดเนี้ยไปในทางที่ผิดเหมือนกับพวกที่เอาวิชาเนี้ยไปหากินแบบผิดๆนะครับ อย่างเช่นไปช่วยเหลือคนไม่ดีไปช่วยเหลือโจรไป เอาวิชานี้ไปทำคุณไสยทำไม่ดีกับคนอื่นเขามันแต่ไม่ใช่คุณไสยหรอกวิชานี้ทำคุณไสยไม่ได้ แต่แค่ว่ารู้แต่ว่า เหมือนอะไรไง เหมือนกับ มีหลายคนนะบอกให้ผมทำด้วยแหละว่า อาจารย์หนูจะมี เขาเรียกอะไรนะ ศัตรู หนูจะชนะศัตรูไหมอันนี้ถามได้นะ แต่ไม่ใช่ว่าหนูจะทำยังไงให้หนูชนะเขาได้อย่างเงี้ยอันนี้คือผิดละคุณกำลังโฟกัสวิชานี้ผิด คุณกำลังจะใช้วิชานี้เป็นเครื่องมือในการแก้แค้นของคุณนะครับตามจริงผิดมากและผิดมหันต์ด้วยและไม่ควรบอกด้วยว่าจะต้องยังไงเพราะว่ามันผิดจรรยาบรรณสูงสุดเลยครับ บางคนเนี่ยทายบุคคลที่3ยังไม่เท่าไหร่ คือผิดจริงแต่ยังไม่เท่าไหร่แต่คนที่เอาวิชาเนี้ยไปสร้างสรรค์ในทางที่ผิดเนี่ยอันนี้สุดๆเลยมันจะเป็นไฟบรรลัยกันทำลาย คนที่ทำแล้วก็คนที่ถูกทำด้วยคือมันไม่ใช่อ่ะไม่ควรอ่ะ คือเราไม่ควรใช้วิชานี้ไปในทำร้ายใครแต่วิชานี้คือการช่วยเหลือคน นะครับเอาไปช่วยเหลือคนไม่ใช่เอาไปทำร้ายคนดังนั้นวิชานี้ คือโหรโบราณเขาจึงไม่อยากเผยแพร่ให้คนนอกรู้มากจนเกินไปเพราะเขาต้องมีครูเขาต้องมีการ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาต้องอยู่ในศีลในธรรมจะต้องมีธรรมในการใช้ชีวิตจะต้อง ใช้ในการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ คือผมเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าผมใช้ในทางที่ถูกต้องแน่นอน 100% เพราะว่าในดวงชะตาอันนี้ไม่ต้องเชื่อในคำพูดผมก็ได้แต่ในดวงของผมเองเนี่ยมันบอกนะครับว่าการกระทำผมมันทำแล้วมันชัดเจนว่าผมเป็นคนที่ ไม่ทำแน่นอนเกี่ยวข้องกับการที่จะไปทำให้แบบวิชานี้เสื่อมเสียนะครับหรืออะไรใดๆเพราะว่าผมไม่ได้ว่าคนที่ไม่มีครูเนี่ยเรียนไม่ได้นะครับหมายถึงว่าเรียนเองอ่ะแบบรู้เองเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่แค่ว่าคุณต้องมีจรรยาบรรณในใจนะครับในการ ใช้วิชานี้ให้ถูกต้องเพราะมันเป็นดาบสองคมเหมือนมีดนั่นแหละครับมีดเนี้ยจะไปฟาดฟันอะไรก็ได้จะไปป้องกันตัวเองก็ไม่ผิด แต่อย่าไปทำร้ายคนอื่นนะครับป้องกันตัวเองได้เป็นโล่ได้แต่อย่าคือหมายถึงว่าชีวิตไม่เคยดีเราทำให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นมาได้แต่ไม่ใช่ว่าเหยียบหัวคนอื่นขึ้นนะครับหรือไปทำลายคนอื่นขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองได้ผลที่ตัวเองอยากได้อันเนี้ย เดี๋ยวกรรมจะตามสนองนะดังนั้นเนี่ยระมัดระวังครับเป็นดาบสองคมเดี๋ยวมีดเนี้ยจะบาดเธอเองนะครับต้องระมัดระวังเนาะต่อไปดาว อังคารเนี่ยมาจากพันธุอริพันธุอริระวังเรื่องของ ความอึมครึมกันในครอบครัวมันจะหมายถึงปัญหาอุปสรรคอันนี้มันคือส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่อยู่อาศัยก็คือเรื่องของปลวกขึ้นบ้านอังคารเนี่ยมาจากกีตะราศีพิจิกไปอยู่ในเรือนอริแปลว่ามันมีอุปสรรคมีปัญหาเกี่ยวข้องกับแมลงก็แปลว่ามดปลวกขึ้นบ้านนะครับระมัดระวังไปตรวจสอบดูแลดีๆว่าปลวกมีไม้ตรงไหนไปฟังเอาหูแนบเลยครับผมเคยเจอมาแล้วเลาะฝาครึ่งบ้านเลยครับ ไม้คือบ้านผมสมัยก่อนนะมันจะเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้เนาะ ทำมาแต่โบราณแล้วนะครับคือทำมานานมากบ้านหลังนั้นน่ะ แต่ตอนนี้ยังอยู่เลยนะครับยังไม่ได้รื้อแต่ว่ามันเลาะฝาข้างในอ่ะ ครึ่งหนึ่งเลยฟากหนึ่งไม่เป็นอีกฟากหนึ่งเป็นนะครับคือฟากหนึ่งมันจะโดนแดดข้างหนึ่งไม่โดนแดดไงโดนแดดก็เลยไม่มีปลวกแต่พอมีข้างหนึ่งที่มันไม่โดนแดดเนี่ยมันมีปลวกครึ่งบ้านเลยนะครึ่งแบบครึ่งชั้นสองอ่ะก็เลยต้องเลาะทั้งหมดครึ่งหนึ่งเลยดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังตรงจุดนี้เอาไว้นะครับมันจะมีปัญหาต้องรีโนเวทบ้านนะครับวิธีการแก้ก็คือเดินทางนะครับหรือรีโนเวทบ้านเป็นตัวแก้นะครับต่อไปตัวที่2คือดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีมังกร15มกราคม69เสิร์ชดาวศุกร์ก็ออกจากปุตตะไมกุมในเดือนอริอีกหนึ่งดวงอังคารกับศุกร์ย้ายพร้อมกัน15มกราคมและอยู่ในราศีเดียวกันด้วยเสิร์ชเหมือนกันด้วยแปลว่าดาวสองดวงนี้จะดับกันเองดังนั้นระมัดระวังคำพยากรณ์คือ มิตรแท้จะกลายเป็นศัตรูพูดง่ายๆว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดดังนั้นวันที่14 15 16ระมัดระวังคำพูดคำจาการสื่อสารดีๆและการปะทะคารมอาจจะเกิดขึ้นได้และอาจจะเกิดการแตกหักแตกแยกกันกับเพื่อนสนิทนะครับมิตรสหายที่ดีจะแตกคอกันได้ระมัดระวังครับต่อไปดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งเทวีโชคในเรือนอริจะได้ดีจากการแก้ไขปัญหาดาวศุกร์มาจากเรือน กัมมะกับเรือนสาชะสาชะอริคือติดการพูดการสื่อสารการติดต่อจะนำพาไปสู่ภัยเมื่อกี้บอกแล้วว่าจะแตกหักกันแล้วก็กัมมะอริมีปัญหาเรื่องการงานหรือการงานมีความยุ่งยากดังนั้นวิธีการคือเดินทางไปไปมามาอย่าอยู่กับที่แล้วจะแก้ได้มันจะยุ่งยากกับการเดินทางไม่ใช่ยุ่งยากกับเนื้องานนะครับต่อไปสุดท้ายคือดาวพุธย้ายดวงที่3ก็สู่ราศีกุมวันที่30มกราคม69ดาวพุธย้ายออกจากเรือนอริไปเรือนปัตตนิก็ดีขึ้นเล็งลัคเล็งราศีเกิดแต่ หนีเสือปะจระเข้เพราะไปเจอดาวราหูครับราหูอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ยมานมมานานแล้วดาวราหูในตำแหน่งราศีกุมเนี่ยปีครึ่งนะครับและดาวพุธมาเจอเนี่ยหลายรอบด้วยดังนั้นก็ต้องมาระวังเรื่องของพุธราหูพุธราหูคือการโดนหลอกโดนโกงเพศตรงข้ามจะเป็นคนหลอกคนโกงเราจะมาในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นชวนลงทุนดาวราหูคือการผลประโยชน์พุธราหูคือคู่ผลประโยชน์แปลว่าจะชวนลงทุนครับเป็นหุ้นส่วนกัน แต่คอกันทีหลังแน่นอนแล้วก็เจอคดีความด้วยนะครับฟ้องร้องกันเพราะเราอาจจะถูกโกงนะครับถูกหลอกถูกโกงง่ายคำพูดลิ้นสองแฉกเชื่อไม่ได้ดังนั้นดาวพุธตั้งแต่วันที่30มกราคม69ถึงวันที่28หรือ29กุมภาพันธ์69นั่นแหละต้องระวัง มันจะหมายถึงอย่าเชื่อใครเอาสองหารและก็ เรามาระวังเรื่องของการพูดการเจรจาการสื่อสารการเข้าสังคมและการเซ็นสัญญาจะเป็นโทษเป็นภัยและอาจเกิดคดีความเพราะแปลว่าคู่กรณี ปัตตานีคือคู่กรณีมันเกิดขึ้นแล้วครับโดยที่คุณอาจจะต้อง เป็นความได้มันไม่คุ้มค่ากับการที่เราจะไปเสี่ยงการเกิดคดีนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ